กาศหน้างานนะคะ ตอนนี้พื้นที่โดนจับจองเต็มนะคะ เหลือที่ยืนแล้วนะคะ ไม่เหลือที่นั่งแล้วนะคะ
มาอีกแล้ว แก้วมาอีกแล้ว เนี่ย ตัวเล็กเนี่ย มาที่แม่ดูเลยดูดนตรีเขาบอกอย่ามาดูนักร้อง
บอกอย่าไปยุ่ง ที่นั่งเต็มแล้วนะคะ
อย่าจับเขาลูก
เรานะไม่กล้าปล่อยเลยนะลูกเราเรากลัวคนจับไป ยิ่งน่ารักด้วย เต็มแล้วนะคะ พื้นที่มารีบมาเลยจะโดนยึดตำแหน่งแล้วมาโบกมืออยู่นั่นแหละโน่น
ไปเดิน bye bye เป็นนางงามเลย
bye bye เป็นนางงามค่ะ ไม่อังมาแล้วนะ
มาแล้ว
มาลัยยาเสียงมาลัย
อะไรมาเหรอ
ที่ที่เต็มแล้วค่ะ
ถ้าแม่ถ้าแม่ดื้ออ่ะเจ้านายเขาจะด่าผมนะ
ไม่ให้เข้าไปข้างในค่ะ
อ่า
ตอนนี้เขาไม่ให้เข้าเขากั้นไว้ไม่ให้เข้า
เออให้เดินอยู่รอบ เดินแล้วอ้อมอะไร
คือเขตที่เขากั้นเขาจะไม่ให้เราเดิน
เอามาอะไรมาติดครูเกด
ยังไงยัดยับอยู่อะ
แล้วเดี๋ยวแป๊บ เอามาตรงนี้ก็ได้ค่ะยะ
ที่เต็มหมดแล้วนะคะตอนนี้แม่แม่ยืนกันแล้วค่ะ แม่แม่ตีตั๋วยืนแล้ว
เจ้าของ มีเรื่องเจ้าของแม่ขยันหัวแม่แก้วยุ่ง เชื่อเชื่อปากอย่างนี้ ขอโทษขอโทษต้องการใหม่ตกใจเลย
ขอโทษขอโทษเดี๋ยว